สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง May Tarot นะคะ คลิปนี้จะเป็น random สั้นๆนิดนึงนะคะ ก็เช็คพลังงานอัปเดตความรู้สึกของเขาล่าสุดนะคะ ต่างหูที่แม่หมอใส่นะคะ เป็นต่างหู Evil Eye นะคะ ถ้าหากว่าใครสนใจนะคะ สัญลักษณ์ ความโชคดี สัญลักษณ์แห่งการสะท้อนพลังงานลบนะคะ ก็กดที่ตะกร้าได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดใจกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อ่ะ นึกถึงหน้าเขาค่ะ ดูว่าเขาคิดยังไงกับคุณณเวลานี้นะคะ เขาคนนั้นคิดยังไงกับคุณคะ อัศวินถือถ้วยนะคะ Nine of Cups นะคะ ก็ อยากเดินทางมาหา อยากส่งข้อความหานะ อืม มาแล้วค่ะ ใจมาแล้วนะ ก็ คือ มีใจมาให้คุณอะนะคะ คนคนนี้นะคะ อ่า รู้สึกยังไง อัศวินถือถ้วยมาเลย อัศวินขี่ม้าขาวด้วย หกเหรียญนะคะ คนคนนี้นะคะ คนคนนี้อยากดูแลคุณ อยาก support คุณนะคะ อ่า อยากช่วยเหลือคุณ คนคนนี้จิตใจดีนะคะ แล้วเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่จิตใจดีด้วย หน้าตาดีนะ อัศวินถือถ้วยเนี่ย นะ อัศวินถือถ้วยคือหน้าตาดีที่สุดในไพ่ยิปซีนะคะ เก้าเหรียญนะคะ เก้าเหรียญ เขา เขาชอบคุณ เขาชอบคุณมากด้วย ถ้าเป็นอัศวินถือถ้วยเนี่ย รักชอบแหละอะนะ อยู่ที่ความสัมพันธ์ของใครนะคะ ไปถึงขั้นไหนกันแล้วนะ ก็เก้าเหรียญเนี่ยคือเขามองว่าคุณคู่ควรนะคะ กับความรักของเขานะคะ แล้วก็หกเหรียญเนี่ยอยากดูแลคุณด้วยนะคะ ถึงคุณจะดูแลตัวเองได้ แต่ว่าเขาก็อยากจะดูแลคุณนะคะ อ่า เก้าเหรียญเนี่ยเขาชอบเขารักคุณก็เพราะว่าคุณอะ รักตัวเอง คุณรู้จักคุณค่าของตัวเองนะคะ อ่า คุณอาจจะเป็นคนเฉยๆ อาจจะไม่เคยสนใจเขาด้วยซ้ำนะคะ คุณอาจจะแบบ ดูแลรักสัตว์เนี่ยนะ เลี้ยงสัตว์เลี้ยงของคุณนะคะ หรือแบบว่า เอ่อ เป็นคนจิตใจดีอะ หกเหรียญด้วยนะคะ อืม คนคนนี้มีใจมาให้คุณค่ะนะ อัศวินถือถ้วยมาแบบจริงใจด้วย เด็กถือดาบส่องคุณอยู่เลยนะคะ ติดตามคุณส่องคุณนะคะ อันนี้คือคนในใจที่คุณนึกถึงนะ ก็คนคนนั้นแหละค่ะนะ เนี่ยคือใจของเขาที่เขารู้สึกกับคุณนะคะ อาจจะยังไม่ได้บอกคุณ แต่นี่คือการที่เขามองคุณ แล้วก็ความรู้สึกที่เขารู้สึกกับคุณนะคะ รู้สึกยังไงคะ จะเข้าหาอย่างเดียวเลยนะ จะมายื่นโอกาสดีๆให้คุณนะคะ เขาจะทำให้คุณเป็นคนที่โชคดีที่สุดนะ อ่า ก็เพราะว่าเขามองว่าคุณคู่ควร คนคนนี้นะคะ อาจจะมีความสัมพันธ์อยู่บางคนอะนะ อาจจะมีใครอีกคนหรือมีงานมีอะไรก็ตาม แต่เขาจะให้คุณมาเป็นอันดับหนึ่ง หนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ หมายเลขหนึ่งขึ้นมาอีกแล้วนะ ส่องดูตลอดนะคะ อายุน้อยกว่าคุณได้หรือว่าหน้าตาเขาดูเด็กนะคะ หรือเขาเป็นคนจริงใจเป็นคนที่ดูอ่อนเยาว์กว่าวัยอย่างเนี้ยค่ะนะ อายุมากกว่าดูอ่อนเยาว์ อะไรอย่างนี้นะ อ่า หรือว่าอ่อนกว่าคุณได้เหมือนกันนะคะ อ่า คุณเหมือนเขาไม่ เขาไม่ได้อยากให้คุณทำอะไรเลย แล้วคุณก็อาจจะเฉยๆด้วยซ้ำนะ แค่ดูแลตัวเองจริงๆ เก้าเหรียญนี่ก็คือไพ่ ดาราท่านหนึ่งเหมือนกันนะ <laughs> เก้าเหรียญก็คือแบบเป็นคนที่รักตัวเองรู้จักคุณค่าของตัวเองฉันรู้ว่าฉันต้องทำอะไรยังไงอย่างนี้ค่ะแล้วก็เป็นไปในทิศทางที่ดีด้วยนะคะยิ่งในสายตาเขาเนี่ยโอ้ตกหลุมรักเลยอะ เก้าไม้เท้านะคะยังมีแอบแบบ ยังมีกังวลนะว่า คือคุณใจดีก็จริงอะแต่ว่าการที่จะเข้าหาคุณอะก็อยากจะเอาใจให้ถึงที่สุดเหมือนอยากจะทำในสิ่งที่แบบก็ชนะใจคุณเลยไม่รู้ว่าเขามีคู่แข่งไหมเขาก็มองว่าเหมือนคุณเนี่ยก็มีกำแพงเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยต้องเข้าหาคุณแบบไหนก็มีความคิดไม่ใช่ว่าแบบรู้สึกดีแล้วเข้าหาเลยนะคนคนนี้นะคะก็มีความแอบกังวลเหมือนกันว่า คุณจะชอบเขาไหมนะในสิ่งที่เขาจะทำให้หรือถ้าหาว่าเขาอยากจะเข้ามาดูแลคุณคุณจะให้เขาดูแลหรือเปล่าเพราะว่าเขาเห็นว่าคุณดูแลตัวเองได้ด้วยนะ ราชินีถือเหรียญเห็นไหมดูตัวตนของคุณแต่ละใบ นะคะธาตุดินสูงมาก ธาตุดินธาตุลมธาตุไฟธาตุน้ำก็ครบทุกธาตุแต่ธาตุดินนะเด่นนะธาตุดินกับธาตุน้ำเนี่ยนะเด่นมากเลยนะคะคนคนนี้ที่เข้ามาเนี่ยเป็นคนใจดีนะคะคุณดึงดูดเข้ามาคุณเองเป็นคนที่มั่นคงนะคะ ส่วนเขาใจดีแล้วคุณก็ใจดีด้วยเหมือนกันนะเป็นความอ่อนโยนเนาะพลังงานตรงนี้นะคะที่ขึ้นมาเป็นความรักเป็นความจริงใจเป็นความที่คิดถึงนะคะเขาว่าน่าจะดูคุณในโซเชียลมาสักพักหนึ่งแล้วนะ แล้วก็อาจจะแบบไม่ได้ทำอะไรเพราะอาจจะเป็นถือ ถือถ้วยใบนี้ใส่ชุดเกราะของเขาเนี่ยนะคะ อ่าก็ นักรบอะนะแต่ว่าจริงใจเพราะว่าหมวกเขาเนี่ยมีปีกนางฟ้าด้วยนะคะก็แอบดูคุณ อยู่นานละนะคะดูอยู่นานแล้วบางคนเป็นเพื่อนกันรู้จักกันเหมือนแอบดูคุณมาทั้งหมด หกถึงเก้า อาทิตย์อะประมาณนี้นะคะอืมดูนานเหมือนกันนะก็ดูคุณเรื่อยๆอาจจะนานกว่านั้นบางคนเนี่ยนานกว่านั้นแต่ว่านี่คือสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณไปแล้วนะคะเขาอยากจะดูแลคุณนะคะอยากเช็คให้ชัวร์ว่าคุณมีใครอยู่หรือเปล่า จริงๆลึกๆก็ไม่กล้าจีบเพราะว่ากลัวว่าคุณมีความสัมพันธ์อยู่แล้วนะคะ เขารักคุณ <laughs> นะอ่ะประมาณนี้นะคะก็ทั้งรักทั้งชอบแหละนะคะก็อยากให้มันเกิดขึ้นนะคะถ้าหากว่า ดูเหมือนเขานิ่งๆเฉยๆเพราะว่าก้าวไม้นะมีความกังวลกลัวว่าอ่าเหมือนเขามองว่าคุณเข้าถึงยากหรือคือคุณดูดีอ่ะคุณดูดีคุณดูแพงคุณดูเก่งฉลาดมั่นคงนะเออคือคุณจะรับข้อเสนอของเขาไหมแล้วก็หรือว่าคุณมีคนดูแลอยู่นะก็คิดมากประมาณนี้นะคะแต่ว่าอัศวินถือถ้วยแล้วก็ราชาถือถ้วยขึ้นมาเนี่ยมีใจให้คุณแล้วนะคะคนคนนี้นะคะสวัสดีค่ะ